นี่คืออีกหนึ่งผลงานของเรากับ BrightSign Digital Signage ที่ช่วยยกระดับการแสดงผล Operation Sheet บนสายการผลิต จากเดิมที่ต้องพึ่งเอกสารหรือกระดาน เปลี่ยนเป็นการแสดงผลบนหน้าจอ โดยข้อมูลใหม่จะถูกส่งไปทุกหน้าจออัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นจุดแรกหรือจุดสุดท้าย สามารถปรับเปลี่ยน Operation Sheet ได้ตามเวลาที่กำหนด หรือเปลี่ยนตามผลิตภัณฑ์ที่กำลังผลิตอยู่ทันที โดยสามารถมองเห็นได้คมชัด และอ่านข้อมูลได้ไม่พลาดทุกรายละเอียดสำคัญทำให้การทำงานไม่ต้องหยุดชะงัก มาพร้อมระบบปฏิบัติการ BrightSign OS ที่ปลอดภัย โดยจัดการได้จากศูนย์กลางผ่านเครือข่าย ควบคุมเนื้อหาของหลายหน้าจอพร้อมกัน เปลี่ยนแปลงอัปเดตหรือกำหนดเนื้อหาตามเวลาได้อย่างง่ายดาย ที่สำคัญคือ BrightSign ถูกสร้างมาให้ทนทานเปิดใช้งานได้ต่อเนื่อง 24/7 ให้ความเสถียรและหมดห่วงเรื่องสัญญาณขาดหาย BrightSign Digital Signage เปลี่ยนไลน์ผลิตของคุณสู่อนาคตแห่งความแม่นยำและมีประสิทธิภาพ หากสนใจติดต่อเราได้ทันทีและอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเทคโนโลยีใหม่ๆจากเรานะครับ